ครับสวัสดีครับวันนี้จะพามาทำเมนูเด็ดนะครับอันนี้จะเป็นลิ้นวัวตุ๋น วันนี้จะมาทำกะเพราลิ้นวัวตุ๋นนะครับว่า เป็นไงบ้างรสชาติจะออกมาแบบไหนลองดูนะครับ อันนี้คือที่หั่นแล้ว นะครับ ที่หั่นแล้วก็จะหั่นอีกชิ้น เลยหั่นเลยครับ นี่ครั้งแรกนะครับที่จะทำ กะเพราลิ้นตุ๋นนะครับลิ้นวัวตุ๋น หั่นบางๆ วันนี้จะทำลิ้นเดียวก่อนนะครับลองดูว่ารสชาติจะโอเคไหมถ้าโอเคเดี๋ยว พรุ่งนี้จัดไปอีกรอบนึง นะครับนี่ สวยๆสวยๆ หั่นสวยๆนะครับ นี่เลยเครื่องปรุงนะครับวันนี้ มี กะเพราข้าวโพดอ่อน อันนี้ก็คือจะเป็น ลิ้นวัวตุ๋นที่หั่นไปแล้วนะครับ อันนี้โขลกกระเทียม พริกนะครับ อันนี้เครื่องปรุงหลักๆนะครับแล้วก็ส่วนหนึ่งก็จะมีเครื่องปรุงรสอะไร อีกทีหนึ่ง เดี๋ยวลองมาดูขั้นตอนในการผัดนะครับ มีทอดไข่ดาวด้วยนะครับจะได้กินกับ กะเพราลิ้นตุ๋น สวยๆกรอบๆนะครับไข่ดาว กะเพราเนื้อกะเพราลิ้นตุ๋นไข่ดาว นี่เลยไข่ดาวกรอบๆหอมๆ มีทั้งสุกและไม่สุกนะครับไข่ดาว กินกับกะเพราครับกรอบๆ ขั้นตอนแรกเลยนะครับพริกขั่วลงไปเลยพริกผัดใส่กับน้ำมัน โอ้โห กลิ่นพริกสุดยอดเลยครับฉุน ยิ่งฉุนยิ่งอร่อย ลิ้นตุ๋นที่หั่นไว้แล้วลงไปเลย โอ้โหกลิ่นขอจามนิดนึงนะครับ กลิ่นพริกสุดยอดเลย ผักลงไป ข้าวโพดอ่อนเข้าไปก่อนนะครับ เครื่องปรุงหน่อยนิดนึง เพิ่มรสชาติ ใส่น้ำหน่อยนิดนึง น้ำตาลนิดนึง เครื่องปรุงรสหน่อยนึง เติมน้ำหน่อยนึงแห้งไปนิดนึงครับเติมน้ำหน่อยนึง สุดซาดสุดซาดเลย <laughs> กลิ่นสุดๆเลยครับหอมอบอวน ทั้งกับฉุนพริกด้วย ถ้ากัดผัดกะเพราไม่ใช่มีกลิ่นฉุนพริกนะครับไม่ใช่ผัดกะเพราแน่นอน ขั้นตอนสุดท้ายกับใบกะเพราลงเลย เสร็จเรียบร้อยนะครับ ตักใส่จานได้เลย โอ้โห น่ากินมากเลยครับ ลองไปชิมที่โต๊ะนะครับว่าจะอร่อยมากน้อยขนาดไหน ลองมาชิมกันดูครับว่ารสชาติจะเป็นยังไงบ้าง โอ้โหนี่เลยนะครับ ลองดูนะครับ สุดยอดเลยครับ รสชาติจัดจ้าน เผ็ดกำลังพอดี ไม่เผ็ดมาก เยี่ยมครับ นี่เลยครับ ข้าวเที่ยงสำหรับวันนี้ กระเพราลิ้นวัวตุ๋นนะครับ น่ากินนะครับ โอ้โห ไข่ดาวทั้งสุกและไม่สุก ข้าวสวยร้อนๆ กินข้าวเที่ยงด้วยกันนะครับท่านผู้ชม โอเค บ๊ายบาย